สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะ zio GAMER ก็กลับมาอยู่ในเกม GTA SanAndreas นะผม ก็วันนี้ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำภารกิจนะผม ไปทำภารกิจพี่สวิตนะผม ก็ถ้าไม่ว่าอะไรก็หลังจากไปทำภารกิจพี่สวิตนะจากการในสู่สารนะผมก็จากการโปรแกรมปาร่าเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมไปทำภารกิจไอพี่สวิตนะผมไป ถ้ารู้ว่าก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับไปจะได้มีกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ตอนนี้มาเดินทางตอนที่ สิบสี่ ที่ สิบห้า แล้วก็เดินทางมาตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วไป let's go Shiny Fergus และ Freaking เฮ้ยเบื่อจังเลยว่ะ ใช่แน่นอนเลยว่ะ นั่นสิ เฮ้ย ซีเจ ซีเจไปปิดทีวีหน่อย ฉันต้องต้องคุยต่อ ใช่แต่ว่าไงต่อ เอาล่ะพวกแกงไฟดีนะ แต่ว่าเรามีภารกิจต้องทำ ว่าไงนะ ที่เหลือก็จะการจัดการ แต่ว่ามีภารกิจต้องทำให้ได้ ที่สำคัญอ่ะนายก็ทำได้ไหม และว่านายน่ะสโมก ส่วนนายด้วย นายก็จะทำในต่อล่ะ ว่านาย นายเป็นเพื่อนที่ดี ที่สำคัญมาก นายที่เหลือ ทุกคนฟังให้ดี ทำได้ไหม ทำได้แน่นอน ไปเถอะเพื่อน นายเป็นเพื่อนที่ดีนะ แต่ว่าฉันเชื่อนายเหมือนกัน โอเคไป let's go อ่ะ ไอไรเดอร์ได้เวลามันจะเลิกดูดมั้ยยังวะ กี้มันออกนอกจากในการทำอัดคลิปไม่รู้ ไม่รู้อัดคลิปติดไออะไรวะ อัดคลิปในเกม จี ที เอ นะ เมื่อกี้มันหลุดนะผม แต่ไม่ทำให้มันจะไม่สามารถทำไออัดคลิปไม่ได้นะผม เฮ้ย ซีเจ มึงจะตายหรือวะ ฆ่ามึงตายไรเดอร์ อย่าพูดกับซีไรเดอร์กับ ซีเจ หน่อยได้ไหม แต่ว่านะ มันก็จะแน่นะกับไอ้พวกที่มันไร้สาระ ก็แน่ว่ากับไอ้ไรเดอร์อะ นั่นเหรอ กับนิสัยกับไรเดอร์อะมันจะเกิดอะไรขึ้นอะ ถ้าว่ามันเกิดขึ้นแน่นะ มึงก็แน่นอนเลย เหรอ แต่ว่าที่ใส่กับสวีทอะ มึงก็เราเศร้าลิ้นเลยสัตว์ เอ้ย จะพ้อมันอยู่ไรเดอร์ มึงก็ตายเลยว่ะที่ว่าข้าที่ข้าเป็นสถานการณ์แน่นอน มึงไม่พูดกับสวีทแน่นอนที่มันเกิดขึ้นเป็นคนดีแน่นอน นั่นแหละ ใช่ไหม มึงก็ใช่แน่นอนที่มันเกิดขึ้นก็มันจะเป็นอนาคต มึงไม่เสียใจสักคลิปหนึ่งเลย ใช่ แกนั่นแหละที่มันเป็นของเรื่องนี้ โทษทีนะอาจจะพูดบ้าๆบอๆนะผม เอาล่ะ โอเค ตอนนี้มาถึงแล้ว เดี๋ยวฉันไปก่อนคนแรก ฉันจะเอาจริงเหรอวะ เอาจริงแน่นอน นายจะไปกับเพื่อนฉันไหมล่ะ ให้เราอยู่ในรถ แล้วจะทำไงต่อวะ มันอยู่ในรถไม่ได้จริงๆว่ะ ใจเย็นก่อนที่พวกเรา เราก็ทำได้นะ ใช่ไหมสโมก ใช่แน่นอน นายก็ทำได้แน่เลย แต่ว่านายก็นะ ใช่ ตายแล้วตำรวจ นี่คือตำรวจลอสซานโตส แกห้ามขยับ เอ้าเชี่ย ผู้ป่วยลงไปเลย รอต้อมไปก่อน เราเข้าไปขึ้นรถก่อน เราทิ้งพี่ไม่ได้หรอกเขาเป็นเพื่อนเดียวกัน อืม สโมกกับไรเดอร์ว่าหลังเราไม่เชื่อเดี๋ยวเราทำภารกิจเสร็จนะผม ไป เดี๋ยวเราจะไปช่วยพี่ชายสวีทนะผม เฮ้ย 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 ไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้องไปแล้ว ยิงให้เสียเวลาทำไม ฝั่งนั้นจะอยากเจอกับพี่ชายนะกับพวก โอ จี แล้วมันอยู่ไหนวะ ไม่รู้ นี่แน่จะทำอะไรฮะ มันจะทำอะไรผมฮะ แอบอะไรอยู่หรอคุณตำรวจฮะ ตำรวจคลิมเตอร์หน้าโง่ มาดิ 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 ก็มาดิครับ ก็มาดิ ก็มาดิ มาดิ โอเค แล้วมาข้างหลัง โลบชื่อเข้าไป อาย่า แล้วโดนเข้าไป ใส่เกราะแป๊ะ เดี๋ยวไปเอาเกราะก่อน เกราะอยู่ไหนวะ เกราะอยู่ไหน ก็อ้อ อยู่นี่ อยู่นี่ โทษทีนะผม ถ้าว่าถ้าเราเราจะไม่อัดคลิปเยอะนะผม ไม่นั้นอาจจะเข้าใน YouTube ไม่ได้จริงๆครับ เอ้ย ถ้าอย่าฟัง อย่าฟัง อย่าฟัง อืม มาดิ มาดิ อืม ก็มาดิ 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 ก็มาดิครับ มาดิ มาดิ อืม มาดิ ก็มาดิ ลบอีกเหรอ มาดิ เอา เดี๋ยวต้องรอไอ้ผู้หญิงคนนั้นก่อน เอา รอก่อน รอก่อนสักครู่ เพราะว่าเราไม่ฆ่ามันนะผม ผมเจ็บมากแล้วผม ต้องรอผู้หญิงก่อน โอเค เจ็บตรงไหนหรือเปล่า โอเค ก่อนเลย โอ้โห โอ้ย ระ เฮ้ย ซีเจ ใช่เวลาราม่าไหม โอเค รีบไปจัดการก่อน เดี๋ยวไปช่วยพี่ชายสวีท เฮ้ย นี่ทำอะไรฮะ ฉันช่วยมีเพิ่มพลังอยู่ แก เดี๋ยวขอจัดการไอ้พวกข้างบนก่อน นี่นี่นี่ ข้างบนเหรอ ข้างบน แล้วก็ นี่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  ยิงเข้าไป ไอ้พวกซื่อบื้อทั้งหลาย โอ้โห ตำรวจมันเก็บตังค์ให้ผมเหรอ ดี งั้นขอให้กระจายไปดิครับ กระจายไปดิครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย มาเข้ามา เข้ามา เข้ามา come on come on เฮ้ย ตังตังตัง เก็บตังก่อน ก็มาดิ เก็บตัง เก็บตังเฮ้ย เก็บตัง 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 เก็บตังก่อน อื้อหือ เฮ้ย หายไปไหนมา แล้วสโมกกับไรเดอร์ มันหนีไปแล้ว ช่างแม่งเถอะ ไป จากที่นี่กัน นี่คือตำรวจรถซองโกสห้ามหนีไปยับ ซีเจ รีบยิงเลย เฮ้ย ห้ามมายุ่งกับพี่สวีทนะ ไปพ้นไป มึงจะไปไหนก็เรื่องของฉันแซ่ก็มาดิครับ ยิงมาเลย แก อย่ามายุ่งกับพี่สวีทนะ ถ้าไม่รีบไปแล้วก็ ฉันไม่ทิ้งพี่จริงๆหรอก มาดิ ยังไม่หมดใช่ไหม มาดิ ยังไม่หมดใช่ไหม มาดิ แกไปอยู่ในสวรรค์เลยไป นี่แน่ ตูม โอเค ไป let's go เข้าไปเร็ว ไปอยู่ เชิบ Shadow เอ้าเชี่ยอะไรเนี่ย และสโมกกับไรเดอร์ล่ะ ขึ้นมา เหยียบไปได้เลย โอเค ความมันมาถึงแล้ว เร็วเข้า รีบเอาปืนมาก่อน ปืนเหรอ แล้วก็ปืน เอ เค อ๋อ ใช่ ปืน เอ เค เหรอ เราต้องปืน เอ เค มือส่งคาริคาริแปดเลย มาดิเสียนะซีเจทางซ้ายหน่อยทางซ้ายหน่อยทางซ้ายอยู่พี่ทางซ้ายอยู่ แล้วก็ระเบิดกระจุยตูมมาเด้ก็มาดิครับ พวกตำรวจทั้งหลาย ก็มาดิครับ มาดิตูม มาดิ มาดิ โอ้โห มาเป็นสายตำรวจเลย ก็มาดิครับ ก็มาดิคุณตำรวจ ก็มาดิครับ ก็มาดิ ซีเจมึงตรงซ้ายหน่อย ตรงซ้ายโอเค Shadow แล้วก็ระวังพูดตำรวจ ยิงเลย ยิง ยิง ก็มาดิ เข้าตรงซ้ายหน่อยครับโอเค รู้แล้ว ตายแล้วก็ไหนเอาปืนไปกินหน่อยแล้วก็ตูม ซีเจระวังหน่อย ระวังอยู่ ระวังอยู่พี่ไรเดอร์ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ แล้วก็ ตูม ระเบิดกระจุย ฉันกำลังกินอยู่เลย ไปกันเถอะ ซีเจ ตรงซ้ายตรงตาหน่อย รู้แล้ว รู้แล้ว มาดิ Surprise Combo ก็มาดิครับ ก็มาดิ เอ้ย มึงจะต่อย ต่อยผม เฮ้ย เฮ้ยเร็ว นี่นี่นี่คุณระวัง เข้าตรงซ้ายดิคราวคราวรู้แล้ว โอ้โห มันจะเรียกทำไมวะ สมมติมึงแสตาอย่าปิดหน้าตาดิ โอ้โห ปิดหน้าตามองไม่เห็นอะไรเลย โถ่เอ้ย ซื่อบื้อจริงๆ เอ้ย อย่าเข้ามาใกล้ผม ไอ้ตำรวจซื่อบื้อ อย่าเข้ามานะคุณตำรวจ อย่าเข้ามานะ โอเค อะไรส่งมานะครับ เฮ้ยซีเจ ตรงซ้ายหน่อย เฮ้ย ฝั่งนั้นบอกว่า คุณตำรวจบอกว่าช่วยปล่อยครับ ปล่อยครับ เริ่มยอมแล้ว โอเค นายต่อ นายต่อเหรอ ตูม แล้วก็นี่นี่นี่ แล้วก็นี่นี่ แล้วก็นี่นี่นี่ แล้วก็ เอ้ย จะต่อยทำไมฮะ ต่อยทำไม อือหือ ต่อยทำอะไรวะเนี่ย อือหือ จะ มึงต้องมาปล่อยใต้ ใต้กระโปรงของผม ตายซะเถอะ อือหือ อือหือ ระวังนะคุณตำรวจ อย่าเข้ามาให้มันแรงนะตูม นี่นี่นี่ แล้วก็ยิงเข้าไป เอาเฮ้ย เชื่อแล้ว อื้อหือ เราต้องไปชนให้ได้ อือหือ แล้วก็ทำอะไรดีเนี่ย ซีเจ เราจะทำอะไรต่อดีเนี่ย ดี เอส พี ดี เราไม่รอดแน่นอนเลย แต่ไม่แน่ ตายได้หมด สโมกที่ถอยไป ไม่ ฉันจะถอย ฉันไม่ขับแบบ โอ้ เราตายกันหมดแน่เลย โอ้ ชิตแบงค์ เฮ้ย เบาๆหน่อย สโมก เบาๆหน่อย เบาๆหน่อย เราต้องหลบให้ได้ โอ้ จับรถ อืม ชนในโฆษณา ตูม เฮ้ยฉันว่าเรารอดแล้วเราเรารอดเหมือนกันฉันก็รอดเหมือนกันเราก็รอดด้วย เราอิสระแล้ว <laughs> ขอบใจมากนะเฮ้ยไม่สบายมากนะเพื่อนโอเคไรเดอร์นายที่เหลือก็จะไปกันให้ได้นะ โอเคครับเดี๋ยวค่อยเจอเป็น part สุดท้ายของภารกิจซุยนะครับเดี๋ยวค่อยเจอคลิปต่อไปนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ